สวัสดีค่ะนะคะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะก็ พานะคะคนสวยนะคะมานะคะตักบาตรนะคะ ขอฉลองนะคะหนึ่งพัน ห้าร้อยซับนะคะก็นะคะขอบพระคุณ นะคะทุกๆท่านเลยนะคะทุกๆการติดตามนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
แม่ถ่ายแบบนี้เลย
ค่ะ
มา มาเนี่ยมามา มา มาส้มจ้าส้มเนาะเดี๋ยวกินยาก่อน เออ เออเก็บถือ นาว่าเก็บไป
แม่
นี่แหละไอ้ส้ม
แม่หนูกดถ่าย
กุยเสิร์เลยเสิร์เลย เดี๋ยวเราให้ช้างใส่ก่อน
เอานี่ ดอกเน็ตเอ็นแล้วเหรอ
เอาถ่ายเลยเด้อแม่แม่
เอานี่
แม่หนูถ่ายเลยเด้อแม่
เดี๋ยวให้รอช้างก่อน
โอ้ย อ่าฮะเก็บมามาเออเก็บมา เก็บมาแม่
<laughs>
เอาเลยเนาะ
ไอ้ส่งไอ้ส่งนะไอ้ส่งจูจื้อจื้อ
มา
เติมมาไปเถอะบักละเออเอา
มา มา อ่ะเก็บถือ
ดูส่งนางไอ้จูจื้อจื้อ
เก็บถือ สวัสดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อ้าวขอบคุณค่ะก่อน
<laughs> โอ้โอ้นั่นนั่นนั่นจกจกแล้วจกบาดพระแล้วเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน เลี้ยงด้วย คุณค่ะก่อนเลี้ยงก่อน ด้วยถอยมาถอยมา
ค่ะ
นั่งลง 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 นั่งลงเจ็บ
ไม่ได้แล้ว
นั่งลง เจ็บเจ็บ
คือหนูหนูถ่ายไม่ทันเมื่อกี้
เจ็บนั่งลง เจ็บ เจ็บสวัสดีค่ะ ด้วยนั่งลงเจ็บ เจ็บ เลี้ยงด้วย
มั่ง
เจ็บ
มั่งฮะ
เออเออ เออเออนี่เฮา
มือ
เออนี่
เลย
เฮา
เออ
เอานี่
ได้เป็นเรื่องนะกู
โอ้มือซองใส่ไว้กระเซอไว้ไว้มัว
เอานี่ เอานี่ นี่ไอ้ผมเป็น นิ่งนิ่ง นิ่ง
ตาลุนธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
เออ
อ่ารับพรค่ะ
มาก่อนเรียง เรียงด้วย เดี๋ยว สวัสดีค่ะ เดี๋ยว อ่าครบแล้ว จับตีจับมือหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน เดี๋ยว
โอ้นะคะวันนี้คนสวยนะคะมาทำบุญตักบาตรนะฉลองนะหนึ่งพัน
ที่อ่อนมาถ่ายรูปก็ล้อกว่ากัน
นะคะห้าร้อยซับนะคะ
เออนั่นน่ะก็ล้อ
เอา
เออ
เอาเอาปากก่อน
อ้าว กินข้าวสวย
ทำสวยๆมาก ถ่ายรูปแล้ว โอ้ข้าวเออเออเล่เล่
อาปะ
อาปาก
<laughs> น้องแอน
มามาปั่นคุณเลยปั่นคุณเลยเลย
โอ้ดูนะคะน่าฟินมากนะคะโอ้ดูนะคะ
ล่างดู
โอ
สวัสดีครับข้อบคุณครับ
หมดแล้ว โอ้จะเอาอีกจะเอาอีกจะเอาอีก
นี่ในว่าในว่าที่มันไทย
จะเอาอีกจะเอาอีก
ถ่ายที่อ่อน
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค ถ่ายทัน
หมดแล้วค่ะโอ้ยเก่งมากๆเลยนะคนสวย
นี่รอดวะกี่กี่กี่บนนี่นี่ดู มันเข้าใจนะพอกี่ เออเฮ้ยนี่ กี่เลยเฮา วะพี่ เออ เอ๊ะว่าเฮ้ยว่าอันนั่งไงพี่ เฮ้ยนี่ กี่เลย เฮ้ยนี่
เออ
ดูกันนี่นี่
<laughs>
นี่ยกบนดู
เราจ้วจับมาจับมา
ไอ้ไอ้
อือ เออดูเออบนดูดู
<laughs>
ดู ดูดู ดู ดูบนดู เออนี่ เอาลองกินเลย อ่า เอ๊ะจับแค่นี้
เลยหลบดุงเลยหลบดุงเลย
นี่เลยนี่จับ
หลบดุงเลยดีจ้ากว่าดุง โอ้ แวะต่อแวะต่อนะคะกินต่อนะคะ แวะต่อค่ะ
ก็เดี๋ยวจะ
โอ้
นี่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 
เทกินเองแล้วเทกินเองแล้วนะคะตอนนี้ไม่ทันใจหนู ไม่ทันใจหนูอ่ะ ไม่ทันใจหนูเลย
เย้ไอ้ ลูกชายตู้นั่น ได้
ไม่ทันใจหนูเลยค่ะโอ้ดูนะคะ ดูคนสวยนะคะ ยังไม่กลับบ้านนะคะคนสวยนะคะแวะนะคะแวะก่อนนะคะแวะกินก่อนนะคะ หนูแวะกินก่อนค่ะ
รับทานอาหารก่อน วันนี้หนูทำได้สวยมาก
คุณตาบอกว่าคุณตาชมด้วยวันนี้หนูทำได้ดีมากนะคะ
ลาโคฟากิดู
มามามา
มามามาเฮ้ยเบ็ดเลย
ยังสงสัย อยากสงสัยคุณยายในตะกร้าคุณยายมีอะไรคะคุณยายคะหนูสงสัยจังเลยค่ะในตะกร้าคุณยายมีอะไรเนาะ ตอนนี้ ก็ใส่บาตรเสร็จแล้วนะก็กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแซงไปก่อนนะน้องแอน เดี๋ยวขอแซงไปก่อนละกัน
มีคนนำหน้าจะได้
กี่มุดโต
ตู้ตู้จีนหูตังตู้เฮ้ยเด่น
ยงแม่ยงแม่ มามามา
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวละอ่าเล่นกินตัวคุณยาย
คนสวยทำได้ดีมากเก่งมากเลยน้องแอน
ดีดี
โอ้ กินแล้วกินแล้ว นางสาวแวะ นางสาวแวะจริงๆนะคะนี่ไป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  คนสวยทำได้ดีมากนะคะ
มาเบ้นมา อืมมันก็ไทยเนี่ยว่า
อุ้ยโจรกลางปะปอ
เฮ้ยท่านป้อเนาะ บ้า เฮ้ย
อ่าตอนนี้คนสวยก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วโอ้โอ้นานตะเลิดไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
คุณตาก็ยังไม่ได้เก็บที่นอนเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บที่นอนน้องน้องแอนเลยนะคะวันนี้คุณตาก็ ไปพาน้องแอนนะคะใส่บาตรนะคะ แต่เช้าๆนะคะ คนสวยทำได้ดีมากเยี่ยมค่ะน้องแอนเยี่ยมค่ะโอ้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 เยี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อนเฮียก่อน เฮียก่อน
จ้า มาจากวัด
สวัสดีค่ะเฮีย
โอ้
สวัสดีค่ะเฮียก่อนนี่ เฮียเลย ขอบคุณค่ะเฮียเลย เออ
สวยค่ะสวยค่ะน้องแอน สวยงามมาก
อืม เดี๋ยวไปจี้เรื่องท่านี่ ให้พลาดดู อ๋อเฮ้ย
วันนี้ก็นะคะพาคนสวย
เออนี่
ฉลองนะคะหนึ่งพันห้าร้อยซับนะคะวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอนะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ